Hola hola สวัสดีนะคะเพื่อนๆ MAEYAGO กลับมาอีกแล้วนะคะ จะพาไปเก็บมะเดื่อนะคะ หลังจากที่ไม่เคยลงคลิปยาวเลยนะคะทุกคนวันนี้ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ มากันเลยค่ะ มาเก็บมะเดื่อต้นเดิมต้นเก่าเจ้าประจำนี่เองค่ะทุกคน ก็มาแย่งอาหารนกนะคะ นี่นกเพิ่งบินออกไป 2-3 ตัวเลยค่ะทุกคน มะเดื่อมันเริ่มสุกก็เป็นอาหารชั้นดีของพวกนกนะคะ ดูลูกนี้นะคะเพื่อนๆ มันบานเลยค่ะทุกคนไม่มีใครมาเก็บนะคะ วันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะทุกคนนี้ ลูกสุกลูกบานเต็มต้นเลยค่ะทุกคน โอ้ยโชคดีอะไรขนาดนี้วันนี้ มานะจ้ามานะจ้ามาเก็บมะเดื่อด้วยกันจ้า ดูทุกคนดู นี่เลยจ้ามะเดื่อสุกแล้วนะคะ ต้นนี้คือรับประกันความหวานฉ่ำนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็ต้นเดิมที่เคยพามาเก็บทุกปีนั่นแหละค่ะ ปีนี้ก็ไม่พลาดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้ my god โอ้ my god มีไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าเหมือนมีคนมาเก็บไปก่อนหน้าเราแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไร เราก็เก็บเอาเท่าที่มีวันนี้นะคะทุกคน แต่ก็น่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันนี่ดูค่ะ นกมันจิกแล้วนะคะ ทุกคน อาหารนกค่ะ เราก็มาแบ่งกันกินกับนกเนาะ นี่โอ้ my god ทุกคน ลูกใหญ่มากเลย ว้าว แตกลายสวยมากเลยเพื่อนๆ โอ้ my god ดูค่ะ สวยมากๆเลย ยังพอมีนะคะทุกคนยังพอมีค่ะ ต้องหาดีๆค่ะทุกคน มะเดื่อฝรั่งนะคะ เป็นผลไม้มหัศจรรย์นะคะเพื่อนๆ เพราะมันไม่มีดอกค่ะ มันออกลูกมาเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่เคยเห็นดอก ไม่มีดอกนะคะ เป็นต้นไม้ที่แบบมีคำถามในหัวอยู่ทุกวันนี้นะคะว่ามันมีลูกออกมาได้ยังไง เพราะมันไม่มีดอกเนาะเพื่อนๆ จะเรียกว่าต้นไม้มหัศจรรย์ ผลไม้มหัศจรรย์ก็ไม่ผิดเนาะเพื่อนๆเนาะตั้งชื่อให้มันแบบนี้แหละ สรรพคุณก็เยอะแยะมากมายเลย นี่พันธุ์นี้อร่อยสุดยอดนะคะเพื่อนๆ โอ้ my god นี่ใต้ต้นมะเดื่อค่ะ ใต้ต้นมะเดื่อต้นใหญ่มาก ต้นนี้นี่อายุคงจะหลายสิบปีนะ ทุกคน ใต้ต้นมันจะไม่ค่อยมีลูกนะคะ นี่มะเดื่อชอบแสงแดดค่ะ ถ้าเจอแสงแดดนี่ลูกมันจะใหญ่มาก แล้วรสชาติมันจะดีมากเลยเพื่อนๆ ว้าว นี่เลยทุกคน นี่นี่นี่ MAEYAGO ปีนขึ้นมาบนนี้นะคะ นี่ ลงทุนมากเลยนี่ทุกคน เสียดายค่ะ ไหนๆก็มาละ ขอปีนหน่อยละกันมาเก็บข้างบนด้วยนี่ แต่ต้นมันแข็งแรงนะคะ นี่ MAEYAGO เกาะมีที่นั่งอย่างดีเลยค่ะทุกคน ไม่อันตรายนะคะ นี่ ว้าว
และนี่ก็คือมะเดื่อที่เก็บมาได้ค่ะทุกคนดูค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ